สวัสดีค่ะ สตอรี่ความรักของพวกคุณในวันนี้จะเป็นยังไงมาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะสองสำรับนี้ มาเช็คพลังงานความรักของพวกคุณกันก่อน มาเช็คพลังงานความรักของพวกคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้ พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้น่าจะเป็นคนโสด ถ้าไม่โสดก็นิ่งๆในความสัมพันธ์ละไม่ คือไม่อยากคิดมากแล้ว อะไรประมาณนี้หันกลับมาดูแลตัวเองดีกว่า เหมือนผ่านความเจ็บ เหมือนความน้อยใจเสียใจมันผ่านมาแล้ว มันผ่านไปแล้วอะในตอนนี้หันกลับมารักตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าสุดโต่งในเรื่องของความรักเกินไปมันทำให้บาดเจ็บได้นะคะ เลยทำให้ไม่กล้าที่จะรัก ไม่กล้าที่จะ ใส่อะไรที่มันเยอะเกินไป ใส่ความรักให้ความรักกับใครที่มันเยอะเกินไป หันกลับมารักตัวเองมันได้กำไร <laughs> คุณรู้สึกว่าหันกลับมารักตัวเองมันไม่ขาดทุนเลยอ่ะ มันดีขึ้นแล้วมันก็ work ที่สุดนะคะ ในตอนนี้ เพราะว่าถ้ารัก คนอื่นมากจนเกินไปอ่ะทำให้คุณขาดความมั่นใจ เขาจะว่ายังไง เขาจะมองเราอย่างไง เราจะสวยไหม เราจะหล่อไหม เราจะอ้วนไปไหม เราจะ คือมันดูวุ่นวายอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อตรงนั้นน่ะ คุณเบื่อตรงนั้น คุณรักตัวเองเพื่อตัวเองดีกว่า คุณหันกลับมา take care ตัวเอง ใส่ใจตัวเองเพื่อตัวเองดีกว่า ในตอนนี้นะ ตอนนี้เท่านั้นนะ คุณรู้สึกแบบนั้น พลังงานของคุณเป็นแบบนั้น แล้วก็ ถามถึงเขาอ่ะ คุณคิดถึงเขานะ คุณคิดถึงคนที่เป็นเหมือนคู่แท้ แต่ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจน เขาอาจจะใกล้มาแล้วก็ได้สำหรับคนโสดนะ เขาอาจจะใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าสำหรับคนโสด เอาเป็นกรณีของคนโสดเลยวันนี้ story คนโสดเลยแล้วกัน นะคะ เป็น story ของคนโสดเลย หรือถ้าไม่โสดก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ว่าจะเลิกหรือจะตัดหรือจะอะไรแบบนี้ มันมีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ กำลังจะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ และการวนกลับเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แบบในภพชาตินี้อย่างเดียว เป็นการวนกลับเขาอาจจะเจอกันในภพชาติที่แล้ว นี่เป็นความเชื่อ ของแม่หมอ อาจจะเคยเจอกันมาในภพชาติใดภพชาติหนึ่งแล้วเนี่ยเขาว่าใกล้ที่จะมาเจอคุณเต็มที่แล้วล่ะ ถ้าคุณรักตัวเองแบบในตอนนี้นะเหมือนว่าหันกลับมาอยู่ตัวเองแบบไม่ไล่ล่าความรักแล้วเนี่ยเขาจะพุ่งมาเร็วด้วยในลักษณะนี้มาให้ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติม ในเมื่อสถานการณ์หรือสตอรี่ความรักของคุณเป็นในลักษณะนี้แล้วเนี่ย แม่หมอจะถามไพ่เลยแล้วกันว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นบุคลิกแบบไหนเป็นคนยังไง นะมาถามไพ่เลยแล้วกันนะคะ บุคลิกแบบไหนเป็นคนยังไงมีทักษะอะไรยังไงไหมจะเข้ามา ในรูปแบบ อะไรห่างไกลกันคนใกล้กันหรืออะไรยังไงขอให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ The Star เขาที่จะเข้ามาคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เนื้อคู่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคู่แท้เรียกว่าเป็นคู่แท้เลยแล้วกันนะ เอาเป็นประมาณนั้นเลย เขาก็คิดถึงคุณนะเขาจะรู้จักคุณหรือไม่รู้จักคุณก็ไม่รู้แต่เขานึกถึงคนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกแล้วเขาสัมผัสได้แล้วว่าเขากำลังจะเจอใครสักคนหนึ่งอยู่และคุณก็เป็นเช่นนั้นคุณก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นที่กำลังจะได้เจอใครสักคนหนึ่งอยู่อันนี้เป็นเซนส์เลยนะ เป็นเซนส์ของคุณเลยว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะได้เจอใครสักเนี่ยมันพอรู้สึกแบบนี้จะได้เจอกันแหละ เขาคนนี้ เป็นคนที่มีบุคลิกที่สง่างาม ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาสะอาดสะอ้านสง่างามแต่งเนื้อแต่งตัวดีมากๆและเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนหน้าตาดีใจดีชอบช่วยเหลือ นะคะแล้วก็โดดเด่นในสังคมของเขา สังคมของเขาหรืออาจจะเป็นสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นดาวเด่น เป็นดาวเด่นเลยนะคะแล้วก็ อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณสักเล็กน้อยนะบางท่านนะอาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ เขาจะมาในรูปแบบของการให้กำลังใจคุณ มาในรูปแบบของการให้กำลังใจคุณส่งความรักส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณคุณเห็นเขาแล้วคุณประทับใจอะ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายที่นุ่มนวลเป็นผู้ชายที่สุภาพ เป็นคนจิตใจดีมากๆถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่นุ่มนวลสุภาพใจดีเช่นเดียวกันชอบช่วยเหลือชอบเกื้อกูลชอบแบบ เป็นแสงสว่างอ่ะคนคนนี้เป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนหรือคุณเจอเขาตอนแรกคุณเห็นออร่าในตัวเขาเลยก็ได้ มีไพ่5ดาบขึ้นมาแม่หมอขยาย5ดาบคือ4ดาบ กับ The Wheel of Fortune The Devil โอเค5ดาบเนี่ยเป็นความรู้สึกของคุณ ที่มีต่อเขาในตอนแรกที่คุณเจอเขาคุณจะรู้สึก แต่คนนี้เจ้าชู้ คนคนนี้เจ้าชู้ผู้หญิงคนนี้เจ้าชู้เนี่ยคุณจะรู้สึกแบบนั้นมันจะเถียงกับตัวเองว่านี่แหละเจ้าชู้โคตรเจ้าชู้เลย คุณไม่เอาหรอกคนแบบนี้เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย คุณเจอเขาอ่ะคุณจะเห็นแต่คุณก็แบบคนนี้เขาหน้าตาดีนะเขาแบบดูดีมีเสน่ห์มากๆแต่เขาดูน่าจะเจ้าชู้อ่ะคุณเลยปฏิเสธ คุณเลยปฏิเสธความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกแต่คุณปฏิเสธหัวใจตัวเองตั้งแต่แรกว่าจะใช่คนนี้ไหม มาดูไพ่อยากบอกอะไรต่อเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ The Sun สองไม้เท้า โอ้โหสี่ไม้เท้า แล้วก็8เหรียญน่ะเขามาเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆแหละ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของไพ่ทาโร่คือความสำเร็จคือความสว่าง คือความเบิกบานความสุขความสำราญใจคนคนนี้เป็นคนที่มาสร้าง passion ให้กับคุณได้มาสร้างความเบิกบานใจให้กับคุณได้ จากพลังงานตอนแรกแม่หมอเห็นว่าคุณไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยคุณรู้สึก คุณอึนๆน่ะประมาณนั้นน่ะแต่พอเจอเขาอะมันรู้สึก powerful มากๆจิตใจพองโตแล้วก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมาอีกครั้งจากพลังงานของเขาเขาเป็นเหมือนแสงสว่างเขาเป็นเหมือนคนที่มีพลังงานดีๆอ่ะ คุณอาจจะยอมรับเลยนะว่าเขา มีพลังงานดีๆจริงๆใครอยู่ใกล้เขาแล้วก็หลงเสน่ห์เขาทุกคนอ่ะใครอยู่ใกล้แล้วก็ คือติดแจเลยอะไรประมาณนี้ จนคุณรู้สึกว่าไม่ใช่หรอกคงไม่ใช่ฉันคงไม่ใช่ผมหรอกคงไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะแต่จริงๆแล้วว่าคุณสองคนน่ะเป็นเนื้อคู่กันพอไพ่สี่ไม้เท้าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆมันหนีกันไม่พ้นหรอกคุณ หนีโชคชะตานี้ไม่พ้น เขามาเพื่อคุณคุณมาเพื่อเขา นะคะแล้วก็เป็นคนไกลกันนะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะเป็นคนไกลกัน ไกลเลยแหละนะเป็นคนไกลกันเลยแหละ มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ5ไม้เท้า7ไม้เท้า1ไม้เท้า แล้วก็1ถ้วย สตอรี่ความรักของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าในตอนแรกอ่ะคุณจะเหมือนมีคู่แข่งเยอะอ่ะเหมือนคนชอบเขาเยอะเหมือนมีคู่แข่งเยอะ สรุปสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะบอกตัวเองว่าฉันไม่สู้หรอกฉันไม่เอาหรอก เอาไปเถอะใครอยากได้เอาไปเลยอะไรอย่างนี้ แต่ก็มันหนีไม่พ้นอ่ะนะแม่หมอบอกเลยหนีไม่พ้นความรักอ่ะ คุณก็หนีความรักที่มีต่อเขาไม่ได้อันนี้เป็นในอนาคตเลยนะในอนาคตพอเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะพัวพันกันอยู่อย่างนี้แหละมันจะหนีกันไม่พ้นมันจะเจอหน้ากันบ่อยคุณสังเกตนะเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่เจอนะจะเจอหน้ากันบ่อยแล้วถ้าเจอบ้างแล้วก็จะสังเกตเลยว่าทำไมฉันเจอไอ้แต่คนนี้ยายคนนี้อยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปไหนมันอยู่ในโลกโซเชียลของเราหรือว่าไปเจอกันข้างนอก มันคงไม่บังเอิญแน่นอนแม่หมอเชื่ออย่างนั้นนะคะคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันและกันหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งถ้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าให้คุณปิดกั้นตัวเองขนาดไหนมันก็ กำแพงที่คุณกั้นไว้มันจะพัง กำแพงที่คุณมีไว้เพื่อ save ตัวเองมันจะพัง คุณจะยอมศิโรราบต่อความรักที่เขามีให้กับคุณและคุณมีให้กับเขาแล้วสรุป happy ending happy ending คือมีชีวิตครอบครัวที่ดีนะคะ แล้วก็คำว่า happy ending เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะ happy ending ในชีวิตครอบครัว คุณสังเกตคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีความรักทั่วๆไปอ่ะ กว่าเขาจะผ่านมาจนจุดที่แบบอยู่กันยันแก่ยันเฒ่าเขาเจออะไรเยอะแยะ เขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตคู่ของแต่ละคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ happy ending ก็คือเรารับข้อดีและข้อเสียของกันและกันได้ แล้วก็เกื้อหนุนหนุนนำซึ่งกันและกันไปสู่ฝั่งฝัน แล้วแถมในอนาคตข้างหน้าคุณได้เกื้อหนุนและสนับสนุนผู้คนมากมายด้วยนะคะ แม้กระทั่งลูกหลานของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยมองกันไปยาวๆเป็น story แบบยาวๆเลยอะในอนาคตข้างหน้า เพราะว่ามีไพ่10เหรียญนะ มีไพ่10เหรียญเนี่ยจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนไกลนะคะ เป็นคนไกลต่างจังหวัด ได้ต่างประเทศได้ เป็นคนต่างประเทศได้ แต่ก็อายุอานามก็น่าจะ ถ้าไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่หรืออาจจะเด็กกว่าด้วยซ้ำอาจจะเด็กกว่าคุณด้วยซ้ำนะ <laughs> มีโอกาสเป็นแบบนั้นนะคะ ก็วันนี้ story ความรักของพวกคุณจะมีคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเข้ามานะ ระวังตัวไว้ระวังยิ้ม ระวังยิ้ม แก้มปริระวังจะมีความรัก ระวังจะโลกเป็นสีชมพู ประมาณนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังจนถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากค่ะ